โอเคค่ะทุกคนก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็มีอยู่กับเหมียวอีกเช่นเคยค่ะกับช่องเฮียสองสล็อตซิงค่ะฝากไลค์กดแชร์ก็ subscribe เป็นกำลังใจให้กับเหมียวแล้วก็เฮียกันด้วยนะส่วนใครนะคะที่เป็น เอฟ ซี เฮียอยู่แล้วก็อย่าลืมมาติดตามช่องเหมียวด้วยนะฝากน้องเหมียวสล็อตซิงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนกันด้วยนะวันนี้นะคะเหมียวก็มาอยู่ในหน้าเกมของพยัคฆ์แห่งโชคลาภค่ะหรือว่า Fortune Tiger นั่นเองนะคะคำเตือนมีบอกไว้ที่ด้านล่างหมดแล้วนะคะและเหมียวก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะอ่ะเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลย วันนี้นะทุกเฮียบอกว่ามาในทุนสิบบาททุกคนโอ้โหทุกคนก่อนอื่นขออนุญาตหลอกมันไปก่อนเออว่าวันนี้กูมาทุนน้อยนะอย่ากินกูนะเออทุกคนแล้วเหมียวก็จะใส่ใส่ bet สิบมันจะเสี่ยงไปขอใส่ bet สิบไปเลยถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะทุกคนนะอ่ะมาเอามาแล้วยังไงต้องได้ตังค์อยู่แล้วทุกคนพี่เสือมันโดดยองแยงยองแยงอย่างนี้คือยังไงก็มาว่ะทุกคนเออเออมาซองแดงซองใจซองแดงซองใจยังไงโอ้โหทุกคนทุกคนมาดิเอาเรื่องกระเบื้องเราไปแล้วแบบแปดร้อยบาททุกคนโอ้โหหวานหวานเจี๊ยบเจี๊ยบไปดิเออเป็นไงเป็นไงจากทุนสิบบาทแล้วกูก็เล่นเบ็ดเดียวโอ้โหใครไม่บ้าทำไม่ได้นะทุกคนเออคือก่อนหน้านี้เหมียวอะเล่นมาแล้วสามรอบ <laughs> เออเล่นแบบนี้แหละทุกคนแต่มันมันเพิ่งจะมาเข้ารอบที่สี่เออสู้ดิสู้ดิไปดิอ่าใครนะคะที่เพิ่งมาดูเฮียเป็นครั้งแรกนะคะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเฮียแล้วก็เหมียวกันด้วยนะทุกคนนะเออมาค่ะแล้วก็เงียบไปเลยแตกดอกแรกแล้วพอกูเพิ่มเบ็ดก็เงียบไปเลยนะทุกคนสล็อตมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยทุกคนมันจะเล่นได้ให้เราได้ก่อนทุกคนถ้าถ้าเรายังเล่นต่อมันจะดูดพอมันดูดแล้วมันก็จะจ่ายแล้วมันก็จะดูดอีกแล้วมันก็จะดูดอีกทุกคนเพราะฉะนั้นนะทุกคนเหมียวแนะนำให้พี่ๆนะคะเล่นได้ให้รีบถอนนะคะแต่ถ้าใครเล่นไม่เป็นเนี่ยก็ไม่ต้องไปหัดมันนะทุกคนนะดูเพื่อความบันเทิงพอเนาะใครเครียดคลายใจโหทุกคนเสียดายเสียดายซองไม่มาเมื่อกี้มาแล้วสองช่องแต่ไม่ยอมเข้าเมื่อกี้นะเออมาดิมาดิเหลือสองร้อยเราจะสู้ได้ต่อป่ะวะเนี่ยมาสู้แค่หมดหน้าตักนะทุกคน มา เออ มา มา โอ้โห วายมาแบบเต็มแถวเลยทุกคน แต่ว่า ก็ยังไม่เข้านะทุกคน เอามาดิ ส้ม ส้ม ส้มหยุด ส้มหยุดไหม ทุกคน ส้มจะหยุดไหม มา ส้มไม่หยุดก็โดนกันหน่อยแล้ว เออ มาดิ คูณสิบคูณไปเก้าร้อยบาท เอาเรื่องเลย โอ้โห หวานหวานเจี๊ยบๆไปเลยนะ บอกก่อนนะ เออ ทั้งส้ม ทั้งซองแดง คือมาหมดเลยวะ มา วายเวยเริ่มมา เริ่มเข้าแล้วทุกคน ขอเพิ่ม bet หน่อยแล้วกัน เออ ขยับ bet ขยับ bet มา เออ เฮ้ย วายมาดีมากเลยนะทุกคน เอาดีๆ วายคือแบบ มาดีมากเลย หวานหวานไปเลยทุกคน หวานหวานไปเลย เออ นี่ วายมาเต็มแถว แตกสองแถวทุกคน โห เสียดาย ไอ้ก้อนทองน่าจะเป็นหยกเนาะ เออ เออ มา มา โอ้โห เฮ้ย เอาจริงๆ แต่คือเข้าเรื่อยๆนะ เข้าเรื่อยๆนะ มา หวานใจหน่อย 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 เออ ให้มันได้อย่างงี้สิวะ เออ มาดิ แปดพัน โห เอาเรื่องไม่ไหว โอ้โห เข้าถูกเบ็ดจริงๆนะทุกคน เออ พอแบบปรับเบ็ดร้อยแล้วคือมาเลย โอ้โห หวานหวานไปดิ หวานหวานไปดิ เออ มา ไปต่อไม่รอแล้ว มา มา โอ้โห ขอเล่นเบ็ดละร้อยอีกสักห้าสิบหมุนว่ะทุกคน เหมียวคิดว่ายังไงมันจะเข้าอีก เออ อ่ะขอกดเทอร์โบไปด้วย เทอร์โบเธอใจไปเลย มา มา เอาจริง เหมียวคิดว่ามันจะเข้าอีกนะ ทุกคนว่าเข้าไหมทุกคน ถ้าเขา ถ้าทุกคนคิดว่ามันเข้าเหมือนเหมียวเนี่ยกดหนึ่งมา นั่นไง นั่นไง มาอีกสามพัน พระเจ้าช่วยกล้วยก็ทอดไปแล้วแม่ อุ้ย หวานหวานเจี๊ยบๆไปเลยทุกคน โอ้โห มาดิ มาดิ ไม่เคยขัดก็จัดไปจ้า เออ ไม่เคยขัดก็จัดไปจ้า มา มา เอาดีๆ เอาดีๆ เริ่มมาแล้วทุกคน เริ่มแตกแบบรัวๆแล้ว เริ่มแตกแบบรัวๆแล้วทุกคน มาดิ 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 เออ มาดิ หยกมา หยกมา แล้ว แล้วจะคูณสิบหรือเปล่าทุกคน มา มา จะคูณสิบหรือเปล่า เออ ถ้าแตกคูณสิบทีนี้เลิกเลยนะทุกคน เอาจริง เอาจริง มาอีกแค่ช่องเดียวเท่านั้น อีกแค่ช่องเดียวทุกคน มา เรียบร้อยดอกนี้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดไปแล้ว สองหมื่นห้าแม่ โอ้โห มันอยากให้เหมียวเลิก ทุกคน แล้วเหมียวเลิกจริงด้วย พอทุกคนกำไรแล้วนะวันนี้นะทุกคน ไม่เล่นให้โดนดูดนะทุกคน ทุกคนนะคะ เล่นอย่างมีสตินะคะ จะได้มีสตังค์ เพราะว่าเหมียวได้เนี่ยเหมียวถอนเลยทุกคน เหมียวเลิกเลยนะทุกคน เพราะว่าจังหวะที่มันดูดมันดูดหมดนะ เอาจริงทุกคน เออสล็อตมันเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะ อ่ะ ใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ เหมียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียแล้วก็เหมียวด้วยนะคะทุกคน ส่วนใครนะคะที่เป็น เอฟ ซี เฮียอยู่แล้วก็ฝากไปกดติดตามเหมียวด้วยนะคะทุกคน ฝากน้องเหมียวสล็อตซิ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนกันด้วยนะสำหรับวันนี้เหมียวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีสวัสดีนะคะ ทุกคนเล่นได้ให้รีบถอนเลยนะเหมียวเตือนทุกคลิปนะ ไปแล้วทุกคน อ่ะอย่าลืมนะคะ ทุนน้อยๆต้องมีสองเท่านั้นนะ เออ